สวัสดีครับ ร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ มือถือรุ่นนี้เป็นรุ่น Motorola จี หก Plus นะครับ ลูกค้าเอามาให้เปลี่ยนแบตเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดู นี่คือแบตเตอรี่ตัวเก่าที่ได้แกะออกจากเครื่อง Motorola จี หก Plus นะครับ นี่ตัวนี้ สำหรับรุ่น Motorola นะครับ มันก็มีอายุการใช้งานมาหลายปีแล้วนะครับ ซึ่งอายุการใช้งานหลายปีเนี่ย มันก็แบตจะเสื่อมเป็นธรรมดานะครับ ก็จะมีอาการตูดชาร์จเสียบ้าง แบตเสื่อมบ้าง พวกนี้นะครับนะ ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แกะให้ดูนะ ถือมือเดียวจะแกะลำบากนิดนึง อ่ะ ให้ดูเท่านี้พอนะครับ ไม่อยากลอกออกหมด เดี๋ยวก็ต้องติดใหม่ นี่ประมาณนี้ครับ แบตเตอรี่ตัวใหม่ที่ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะไม่มีอาการบวมนะ หน้าตามันก็จะเรียบๆนะครับ ผิดจากแบตเตอรี่ตัวเก่าเลยนะครับ ที่มันจะบูดๆเบี้ยวๆนะครับ แล้วก็แตะๆมันก็จะมีแบบยุบๆบวมๆมีอากาศข้างในนะครับ ประมาณนี้ แบตเตอรี่ตัวเก่า และทีนี้เนี่ยเวลาที่แบตเตอรี่เสื่อมเนี่ย มันก็จะทำให้แบตหมดเร็วนะครับ แล้วบางครั้งเนี่ยแบตเหลือเปอร์เซ็นต์น้อยมันก็ดับไปเองนะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้เปลี่ยนไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็ลองเปิด YouTube ทิ้งไว้ เปิดอะไรทิ้งไว้นะครับ มันก็ไม่ดับแล้ว ตรงนี้ สามารถใช้งานได้โดยที่ไม่ต้องเสียบสายชาร์จนะครับ เพราะว่าเวลาที่แบตเสื่อมเนี่ย ต้องเสียบสายชาร์จประคองไว้ตลอดเลย แต่ตอนนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องเสียบสายชาร์จแล้วนะครับ เนี่ย เราก็ใช้งานไปจนกว่ามันจะเหลือแบบเปอร์เซ็นต์น้อย สิบ ยี่สิบ สามสิบ อะไรพวกนี้ก็ค่อยชาร์จนะครับ เพราะถ้าแบตเสื่อมเนี่ยมันจะดับตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ บางครั้งก็เปอร์เซ็นต์เยอะก็ดับไปเองเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์น้อยก็ใช้งานไม่ได้ ต้องเสียบสายชาร์จไว้ตลอดพวกนี้ครับ อ่า พอเปลี่ยนแบตไปแล้วก็เลยใช้งานได้นะครับ พวก เอ่อ Motorola พวกนี้ครับ ที่ร้านก็มีอะไหล่นะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ช่างธันวาซ่อมมือถือลงช่องทางติดต่อมาแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ